อร่อยไหมครับ น้องภูมิ น้ำอร่อยไหมลูก น้ำอร่อยไหม อร่อยปะโอเคนะ ฮะ เออ น้ำอร่อยไหมครับ เอ๊ะ เอาทิ้งแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอ เอ๊ะ ไปดูฟันหน่อย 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 <laughs> ดูไม่ได้อีกแล้วไปดูฟันหน่อย ไปดูฟันหน่อย <laughs> ขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ แย่งตลอดเลย ปิดกันปิดกันปิดก่อน